สวัสดีนะครับ กลับพบกับกัฟอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ เราอยู่ในกันบทที่หนึ่งอยู่นะครับ แต่เป็นเรื่องของ เมื่อวานนี้เราเรื่องของการหาหรมของจำนวนนับนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ นะครับ ขอสถานการณ์การหาหรมของจำนวนนับสามจำนวน หรือพูดง่ายๆสั้นๆก็คือการหาโจทย์นั่นเองนะครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้หน่อย นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องได้นะครับ คือนักเรียนจะต้องสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะต้องใช้ความรู้เรื่องของหรม หรมของจำนวนนับหาคำตอบได้ เรารู้แล้วเมื่อวานนี้ว่าการหาหรมคือการหารสั้น ถูกไหมครับ แล้วก็ได้คำตอบแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่าโจทย์แบบไหนล่ะ โจทย์ปัญหาแบบไหน สถานการณ์แบบไหนล่ะ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยใช้การหาหรมที่เราเรียนกันไปเมื่อวานเนี่ยในการช่วยในการหาคำตอบได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้สื่อการสอนของต้นทาง ดี แอล ที วี นะครับ มาดูกันนะครับ หรมของจำนวนนับสองจำนวนคือจำนวนใด นะครับ <coughs> จำนวนนับที่มากที่สุดซึ่งหารได้สองจำนวนนั้นลงตัว โอเคนะ ถ้าสามจำนวนก็คือจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารสามจำนวนนั้นลงตัว เราใช้วิธีการนี้ในการหารหารสั้นไปเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมครับ ถูกไหมอ่ะ มาทบทวนนิดนึง การหาหรมมีทั้งหมดสามวิธี หาตัวประกอบก่อน ถูกไหมครับ และหาตัวประกอบร่วม และหาตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด นั่นคือหรมวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือการแยกตัวประกอบ นำการแยกตัวประกอบโดยการคูณกัน และจับคู่กันนะครับ นำคู่ที่เหมือนกันมาเขียนใหม่ เขียนรูปของการคูณกัน นั่นก็คือหรมเหมือนกัน ใช่ไหมครับ และวิธีที่สามคือวิธีการตั้งหารสั้น หลังจากนี้ไปครูกัฟจะพยายามเน้นย้ำเรื่องการหาหรมโดยการตั้งหารเท่านั้น เพราะมันง่ายที่สุด และมันสะดวกที่สุด เพราะเราท่องสูตรคูณได้เราจบ เราไม่ต้องมาหาตัวประกอบ เราไม่ต้องมาแยกตัวประกอบ จบเลยครับ หารสั้น ใช้วิธีการนี้หาหรมได้ทันที มาดูตัวอย่างนะครับ มีแอปเปิลอยู่หกผล มีส้มอยู่สิบสองผล ดูนะ มีแอปเปิลอยู่หกผล มีส้มอยู่สิบสองผล ครูครับ มีสตรอเบอรี่อีกสิบแปดผล แอปเปิลหก ส้มสิบสอง สตรอเบอรี่สิบแปด สถานการณ์ที่หนึ่ง ให้นักเรียนจัด แอปเปิล สตรอเบอรี่ และส้มใส่จาน โดยแต่ละจานมีผลไม้ชนิดเดียวกัน ที่มีจำนวนเท่ากัน และไม่มี ผลไม้เหลืออยู่ จะ จัดผลไม้ได้มากที่สุด จานละกี่ผล มาดูนะ เรียงมีแอปเปิลสตรอเบอรี่ส้มเดี๋ยวมาย้อนใหม่สตรอเบอรี่มีสิบแปด ส้มมีสิบสองแอปเปิลมีหกแอปเปิลหกสตรอส้มสิบสองสตรอเบอรี่สิบแปดให้จัด ผลไม้ชนิดเดียวกัน มีจำนวน โดยให้แต่ละจานมีผลไม้ชนิดเดียวกันมีจำนวนเท่ากันและไม่มีผลเหลือผลไม้เหลืออยู่จะจัดผลไม้ได้มากที่สุดกี่จาน มากที่สุดจานละกี่ผลมาดู แอปเปิลหกผลใช่ไหมจัดใส่จานละหนึ่งผลหมดพอดีได้กี่จานลูก ได้หกจานถูกไหม ถ้าแอปเปิลใส่จานสองผล ถูกไหม เป็นกองกองที่หนึ่งสองผลกองที่สองอีกสองผลกองที่สามอีกสองผลเป็นหกผลได้กี่จานได้สามจาน ถ้า จัดทำไมถ้าจัดสามผลล่ะ หารสามอ่ะ ก็ได้สองจานถ้า ใส่สี่ได้ไหมไม่ได้เพราะแอปเปิลจะเหลือโจทย์บอกว่าห้ามเหลือใช่ไหม ห้าก็ไม่ได้เพราะมันจะเหลืออีกหนึ่งผลแต่ถ้าหกได้ไหมได้กี่จานถ้าจานหนึ่งได้หกผลได้หนึ่งจานดังนั้นแอปเปิลหกผลสามารถสัตว์ใส่จานได้หนึ่งได้สองได้สามและได้หกหมดพอดี ถูกไหม อ่า ส้ม เหมือนกันถ้าส้มอย่างละจาน ก็ได้สิบสองจานถ้าส้มอย่างละสองจานก็ได้ ขอโทษถ้าส้มอย่างละสองผลก็ได้หกจานใช่ไหมครับไวหน่อยนะ ถ้าส้มอย่างละสามผลก็ได้กี่จานสี่จานลองจัดดูสาม สาม สาม สามครบสิบสองพอดีส้มถูกไหมลองจินตนาการจัดตามนะหรือใครจะเอาส้มที่บ้านมาจัดในจานก็ได้ใช่ไหมครับ ล้อเล่นนะเยอะตายเลยนะแต่ถ้าได้ก็ดีนะเพราะมันจะเห็นภาพชัดลูกถ้าสมมุติเอามาจัดใส่จานสี่ผลในจานใส่สามคู่อย่างง่ายที่สุดถ้าเราไม่ต้องเป็นต้องไปจัดทำไงเอามาตั้งหารครับหารยาวแค่นั้นจบหารยาวก็เหมือนการคูณนะสี่คูณได้สิบสองอ่ะสี่ สาม สิบสองเห็นไหมจบแล้ว ส้มถ้าสมมุติจัดห้าได้ไหมจัดไม่ได้เพราะมันเหลือโจทย์สั่งห้ามห้ามเหลือ ส้มถ้าจัดหกได้กี่จานได้สองจุดคูณเจอเจ็ดไม่ได้เพราะเหลือแปดไม่ได้เพราะเหลือเก้าไม่ได้เพราะเหลือสิบไม่ได้เพราะเหลือสิบเอ็ดไม่ได้เพราะเหลือสิบสองได้ไหมสิบสองได้หนึ่งจานครูเพราะมันมีส้มอยู่สิบสองจานสิบสองหารสิบสองเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นส้มสัตว์ใส่จานได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หกและสิบสองผลหมดพอดีเห็นไหมครับเรามาจัดใส่จานกัน ต่อไปสตรอเบอรี่สิบแปดผลเห็นไหมลองช่วยกันหานะไปอย่างไวเลยนะสตรอเบอรี่สิบแปดผลเห็นไหมจัดใส่จานละหนึ่งผลก็ได้สิบแปดจัดได้สองจานละสองผลก็ได้เก้าใช่ไหม ต่อไป <coughs> จัดได้อะไรอุ้ย อ้าวขอโทษนะครับ ยังเห็นไหมเอ่ยยังเห็นไหม ยังเห็นนะโอเคโอเคโอเค โอ้ตกใจเลยครับตกใจเลยถ้าสมมุติจัดห้าได้ไหมลูกจัดห้าไม่ได้เพราะมันเหลือเศษใช่ไหมครูใช่จัดหกได้ไหมหกคูณแล้วได้สิบแปดหกสามจัดได้สามเจ็ด ไม่ได้ ขอโทษนะเจ็ดไม่ได้แปดไม่ได้เก้าได้ไหมเก้าสองสิบแปดคูณได้สองผลได้ สิบไม่ได้เพราะเหลือเศษสิบเอ็ดไม่ได้สิบสองไม่ได้สิบสามไม่ได้สิบสี่ไม่ได้เพราะเหลือเศษหมดเลยใช่ไหมสิบห้าสิบหกไม่ได้สิบเจ็ดไม่ได้สิบแปดได้ไหมสิบแปดได้หนึ่งผลพอดีเพราะนั้นสตรอเบอรี่จัดได้เท่าไหร่บ้างอะจัดได้หนึ่งจานละหนึ่งจานละสองจานละสามจานละหกจานละเก้าแล้วก็สิบแปดจะหมดพอดีจัดได้ถูกไหมครับเพราะนั้นมาสรุปนิดนึงเพราะฉะนั้นที่เราทำกันมาเมื่อกี้นี้แอปเปิลหกผลก็จัดใส่จานได้อะไร หนึ่งจานละหนึ่งผลสองผลสามผลหกผลถูกเปล่าสิบสองมีอะไรอ่ะหนึ่งสองสามสี่หกสิบสองอย่างละสิบสองอย่างเท่านี้ผลสตรอเบอรี่สิบแปดผลก็อาจสามารถจัดใส่จานได้หนึ่งผลสองผลสามผลหกผลเก้าผลสิบแปดผลหมดพอดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูถามว่าถ้าเรามองดีๆเนี่ย ตัวเลขซ้ำกันเนี่ย ตัวเลขซ้ำกันเนี่ย ที่มากที่สุดของแต่ละผลเนี่ย ที่สามารถจัดได้คืออะไรลูกเลขอะไรลองช่วยกันดูสิ เลขอะไร เลข เลขหกนะครับเพราะฉะนั้นจะใส่ผลไม้ในจานได้มากที่สุดจานละกี่ผลครับถึงจะได้พอดีกันมากที่สุดจะได้หกผล เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับอะไรมีหกมีสิบสองมีสิบแปด หกสิบสองสิบแปดเขาต้องการให้เราจัดผลไม้ให้ได้มากที่สุดในแต่ละจานให้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับถ้าเราใช้การ จัดโดยการใช้จานจริงๆเราจะบอกและตอบได้ว่าเฮ้ยนี่ครูแต่นี่ได้หกได้หกได้หกตอบหกไงครูถูกไหมครับแต่ถ้าเรานำมาช่วยโดยการหาอะไรนั่นเอง หอรมอช่วย ลองมาช่วยกันหาหอรมอหรือตัวหารร่วมมากของ โอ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  โอเค มาช่วยกันหาหอรมอของ หก สิบสอง สิบแปดสิ สูตรคูณแม่อะไรครับท่องเจอแล้วหกแม่สิบสองแม่สิบแปดเจอหกเจอสิบสองเจอสิบแปดสูตรคูณแม่ แม่สามก็ได้นะครูแต่มีแม่อะไรที่มากกว่านั้นจะได้จบเลยแม่แม่หกไงครูหกอะไรได้หกหกหนึ่งครู หกอะไรได้สิบสองหกสองครูหกอะไรสิบแปดหกสามครู ถูกไหมครับ ต้องขออภัยนักเรียน โรงเรียนอื่นหรือโรงเรียนชั้นอื่นที่เข้ามาเรียนนะครับเนื่องจากว่า โรงเรียนวัดบางเตยนอกเนี่ยนักเรียนเนี่ยสามารถท่องสูตรคูณย้อนไปย้อนมาได้ค่อนข้างไวครับก็เลยจะไปไวนิดนึงนะครับมาหารต่อ ครูถามว่าหนึ่ง สอง สามมีสูตรคูณแม่ไหนท่องเจอไหม นอกจากหนึ่ง ครูไม่มีแล้วมีแต่หนึ่งเท่านั้นแหละที่เจอหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณสามได้สามอ่ะนอกนั้นไม่มีแล้วไม่มีแล้วก็ทำไมครับ ไม่มีแล้วก็ทำไมครับนักเรียน ไม่มีแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ขีดเส้นนั่นเอง ขีดเส้นใต้สองเส้น จบแล้วครับเพราะฉะนั้นหอรมอของหก สิบสอง สิบแปดคืออะไรครับหอรมอ หอ รมอ คืออะไรครับลูกมีแต่ตัวด้านหน้ามาเขียนตัวด้านล่างไม่ต้องคือหกครับครูถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราหาหอรมอของหก สิบสอง สิบแปดได้นั้น เกิดอะไรขึ้น เราก็ เนี่ยเขาใช้วิธีการแยกตัวประกอบถูกไหมเราไม่แล้ว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นส่วนคำถามเนี่ย ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง คำถามเนี่ยเขาบอกว่า จะจัดได้มากที่สุดจะจัดผลไม้ได้มากที่สุดกี่จานนะครับคำว่ามากของเราเนี่ยเห็นไหมเห็นคำว่ามากของเขาไหมถ้าเราเจอโจทย์ปัญหาคำว่ามากให้นักเรียนคิดถึง หอรมอทันทีเพราะหอรมอคือหารร่วมมากเห็นไหมจัดได้มากที่สุดนักเรียนไม่ต้องไปจัดใส่จานแล้วนักเรียนไม่ต้องไปหาตัวประกอบแล้ว นะครับนักเรียนทำไมได้เลยนักเรียนเอาขอเอาตัวเลขพวกนี้มาหาอะไรได้เลยครับมาหาหอรมอได้เลยเพราะเขากำลังจะหาอันที่มากที่สุดหรือก็คือคือหานั่นเองก็คือหาหอรมอนั่นเอง ใช่ไหมเอ่ย อ่า มาดูต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งอ่านโจทย์ครับ อ่านพร้อมกันอ่านให้เสียงดังนะครับร้านขนมหวานต้องการจัดขนมกล้วยสี่สิบชนิด ขนมตาลหกสิบชนิดขนมสอดไส้สี่สิบห้าชนิดใส่ถุงถุงละขอโทษถุงละเท่าเท่ากันให้ได้จำนวนมากที่สุดโอ้โหเจอคำนี้อีกแล้ว เห็นไหมเนี่ยมากที่สุดหาอะไรลูกชัดมากเลย หาอะไรครับหาหอรอมอนั่นเอง โดยไม่ให้ขนมแต่ละชนิดปะปนกันและไม่เหลือขนมเลยโอ้โหชัดเลย ใช่ไหมไม่เหลือขนมเลยต้องจัดขนมถุงละกี่ชิ้นหาอะไรเนี่ยมากที่สุดไม่เหลือขนมเลย หา หอรอมอ จริงไหม มาดูโจทย์ข้อที่สองโอมีลูกปัดสีขาวสามสิบหกลูกลูกปัดสีฟ้าสี่สิบสองลูกและลูกปัดสีแดงหกสิบหกลูกต้องการแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าเท่ากันให้ได้มากที่สุดโอ้โหเจอคำนี้อีกแล้ว โดยไม่ให้สีลูกปัดปะปนกันและไม่เหลือลูกปัดเลยชัดเจนเลย มากที่สุดก็หาอะไรทั้งสองข้อนี้หาอะไร หาหอรอ มอนั่นเองจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราวิเคราะห์ได้ว่าโจทย์นี้ต้องการให้เราหาอะไรให้เราหาบวกให้เราหาลบให้เราหาคูณให้เราหาหารให้เราหามากที่สุดจำนวนที่มากที่สุดนั่นคือหาหอรอมอ มาดู เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาเอาสี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบครูมันเป็นสี่สิบ หกสิบ สี่สิบห้าทำไมเขาเขียนไม่ตรงเขาเขียนเรียงเลขจากมากจากน้อยไปมากเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้หาได้ง่ายที่สุด วิเคราะห์ได้ไวที่สุดใช่ไหม ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น เขานำสี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบมาตั้งหารสั้นแม่ที่คูณสุดคูณแล้วเจอสี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบได้ มากที่สุดคือแม่ห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบคูณมีอีกไหมที่คูณได้ทั้งแปด เก้า สิบสองเจอแม่สี่ได้แม่สี่ได้แปดกับสิบสองแต่ไม่ได้เก้า แม่สามได้ได้เก้ากับสิบสองแต่ไม่ได้แปดเพราะฉะนั้นไม่มีแล้วมีแค่หนึ่งอย่างเดียวขีดสองเส้นเอาด้านหน้ามาต่อเพราะฉะนั้นหอรมอของสามตัวนี้คืออะไรคือห้า แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาหอรมอโจทย์ถามว่า จัดขนมถุงละกี่ชิ้นละกี่ชิ้นเพราะฉะนั้นต้องตอบด้วยดังนั้นจัดขนมถุงละห้าชิ้น อ่าดูข้อต่อไปเห็นไหมอ้าวแต่ข้อนี้เขาใช้วิธีการหาหอรมอแบบอะไรลูกแบบการแยกตัวประกอบไม่เอาไม่เอามาดูกันมีตัวเลขอะไรบ้างสามสิบหก สี่สิบสอง หกสิบหกมาดูนะ สามสิบสอง สี่สิบสอง หกสิบหก อ๋อ ก็ขออภัย นักเรียนไม่เห็นแน่เลย ยังมีค้างอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โหตายแล้ว พูดถึงไหนนะเมื่อกี้นี้ พูดถึงไหนแล้วขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะ เมื่อกี้นี้ครูกัฟเราพูดถึง เอ่อ ขออนุญาตย้อนไปนะตอนหกผลใช่ไหมที่ค้างอยู่ใช่ไหม ขออนุญาตนะขออนุญาต อืม ขออนุญาต มาสรุปตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ มาไม่เป็นไร มาสรุปตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาดู มาอ่านโจทย์กันใหม่นะครับ ร้านขนมหวานต้องการจัดขนมกล้วย สี่สิบ ชิ้น สี่สิบ ชิ้น ขนมตาล หกสิบ ชิ้น และขนมสอดไส้ สี่สิบห้า ชิ้น ใส่ถุงถุงละเท่าเท่ากัน ให้ได้จำนวนที่มากที่สุดครูกัฟบอกว่าถ้าเจอคำนี้ให้ได้ถ้าแบ่งนะ แบ่งเท่าๆกัน เจอคำว่ามากที่สุด เขาต้องการกำลังจะหาอะไรลูก ต้องการจะหาหอรอมอ และโจทย์ก็บอกว่าและไม่เหลือขนมเลย ต้องจัดขนมถุงละกี่ชิ้น เพราะฉะนั้นจบหาหอรมอถูกไหมเดี๋ยวเรามาหาหอรมออีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ขอขออภัยเมื่อกี้นี้พูด แต่ว่าสไลด์เนี่ยมันมันไม่วิ่งตามนะครับ เกิดเกิดความผิดพลาดนิดนึง ข้อที่สอง โอ มีลูกปัดสีขาว สามสิบหก ลูก ลูกปัดสีฟ้า สี่สิบสอง ลูก และลูกปัดสีแดง หกสิบหก ลูก ต้องการแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าๆกันเห็นไหมแบ่งอีกแล้ว ถูกไหมถ้าแบ่งสมัยก่อนไม่มีคำว่ามากที่สุด เอามาทำอะไรแบ่งครูครับสอนอะ แบ่งแบ่งนำมาหารถูกไหมครับ แต่นี่เขาต้องการแบ่งแล้วให้ได้มากที่สุด แสดงว่าต้องการหาอะไรนั่นเอง หาหอรอมอถูกไหม และ โดยมากที่สุดไม่ให้สีลูกปัดปนกันและไม่เหลือลูกปัดเลย จะแบ่งลูกปัดได้กี่ลูก ถุงละกี่ลูก ถูกไหม เพราะฉะนั้นหาอะไรนั่นเองข้อนี้ ทั้งสองข้อหาหอรอมอ มาดูนะ เพราะฉะนั้นอย่างข้อแรกร้านขนมหวาน มี สี่สิบ มี หกสิบ สี่สิบห้า เฮ้ย นี่พี่แก๊ปเมื่อกี้กูกัฟพูดไปแล้วนะ ขออนุญาตพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งในคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าสไลด์เมื่อกี้มันไม่ได้เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนใหม่กลายเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบ เพราะอะไรครูถึงต้องเอา สี่สิบห้า มาก่อน หกสิบ เพราะ หกสิบ มันมาก่อนนะ เพียงแต่เราต้องการให้ตัวเลขนั้นเรียงจากน้อยไปมาก เพื่อการทำงานที่สะดวกรวดเร็วขึ้นเวลาเราท่องสูตรคูณเราจะท่องง่ายเห็นไหม แม่อะไรครับ แม่ห้ามากสุด ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า สิบสอง เป็น หกสิบ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ถามว่าเอ้ยครูมันอยู่ข้างหลังได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะฉะนั้นดูต่อไปแม่อะไรหารแปดหารเก้าหารสิบสองลงตัว มีไหมครับ ไม่มี เพราะอะไร ไม่มี มีแค่แม่หนึ่งอย่างเดียว เพราะว่าแม่สี่ก็ได้แปดกับสิบสองแต่ไม่ได้เก้าแม่สามก็ได้เก้า สิบสองแต่ไม่ได้แปดเพราะฉะนั้นหอรมอของสี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบคืออะไร เอาตัวด้านหน้าอย่างเดียวมาตอบคือห้า แต่เขาไม่ได้ถามหาหอรมอเขาถามว่าต้องจัดขนมถุงละกี่ชิ้นก็นั้นก็ต้องตอบด้วย ต้องจัดขนมถุงละ ห้าชิ้นนะครับ ไม่ต้องตอบเลขไทยไม่ครูครับ ให้เขียนเลขอาราบิกก่อนนะครับ เดี๋ยวเลขไทยค่อยมาว่ากันนะครับ เวลาเขียนเขียนสลับปนเปกันไม่เอา เอาเขียนเลขอาราบิกธรรมดาก่อนนะครับ มาดูข้อต่อไปเห็นไหมโอมีลูกปัด อ้าว แต่ข้อนี้เห็นที่บอกเขามาใช้อะไร เขามาใช้การแยกตัวประกอบในการหาหอรมอเพราะเขาแบ่งเท่าๆกันมากที่สุดหาหอรมอแน่ เอาเรามาช่วยกัน สามสิบหก สี่สิบสอง หกสิบหก สามสิบหก สี่สิบสอง หกสิบหก อ่ะ <coughs> สามสิบหก สี่สิบสอง หกสิบหก อ่ะ ช่วยกันครับครูกัฟให้เวลา แม่อะไรดีครับที่หารมันได้ ลงตัวทั้งสามสิบหก สี่สิบสอง แล้วก็หกสิบหก มีไหม สามสิบสอง สี่สิบสอง หกสิบหก สามสิบหก สี่สิบสอง หกสิบหก ได้อะไรครับ ติ๊กตอก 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 บางคนอาจจะได้แล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วอะแม่อะไรลูก แม่อะไรครับ แม่หกนั่นเอง หกอะไรได้สามสิบหกลูก หกหกครับครู หกอะไรสิบสอง หกเจ็ดครับครู หกอะไรที่หกสิบหกแล้วครู หกสิบเอ็ดไงครู หารต่อเนาะ ช่วยกัน มีไหมครับ สุดคูณเจอทั้งหกทั้งเจ็ด โอ้โห ครูสอนไปแล้วใช่ไหม ถ้าเจอตัวเลขที่ใกล้เคียงกันขนาดเนี้ย มีโอกาสเป็นไปได้แทบจะเป็นศูนย์เลย ที่จะมีตัวสักตัวหนึ่งคูณมันได้ลงตัว เพราะฉะนั้นมีแค่ตัวเดียว คือหนึ่งนั่นเอง ใช่ไหมล่ะ เมื่อมีแค่หนึ่งก็จบแล้ว คำตอบข้อที่สองนี่ คืออะไรนั่นเอง หอรมอคือ คือหกนั่นเองครู สามตัวนี้หอรมอคือหกเอง ไม่เชื่อวะครูไม่เชื่อ ครูไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ มาดูกันว่าจริงไหม อ้าว เห็นไหมเนี่ย จะแบ่งลูกปัดได้เท่าไหร่ หกลูก เอาตัวเลขไปหาหอรมอจบแล้วครับนักเรียน ถูกไหมครับ วันนี้มาสรุปกันเล็กน้อยถึงปานกลาง อะไรครับ ถ้าเราเจอโจทย์ปัญหาที่ต้องการแบ่งให้เท่าๆกัน รู้ไหม แบ่ง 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 แล้วแบ่งให้ได้มากที่สุด เราหาอะไรนั่นเอง หอรมอนั่นเอง เก่งมากนะครับ วันนี้ วันนี้มีการบ้านอีกเหมือนเดิมนะครับ การบ้านของครูจะให้ไปทั้งหมด สองข้อ แค่สองข้อ มีสามแต่ให้สองนะครับ เดี๋ยวให้ผ่าน กลุ่ม Facebook ของพวกเรานะครับ แล้วก็ส่งงานตามกำหนด ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคนะ ถ้างั้น วันนี้ครูกัฟ ก็ มีเรื่องที่จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ